มาถึงการพยากรณ์ดวงชะตาเดือนมิถุนายนสำหรับผู้เกิดราศีพฤษภนะครับ ราศีพฤษภก็คือผู้ที่เกิดระหว่าง 21 เมษายนนะครับถึง 21 พฤษภาคมของทุกปีนะครับ
ครับ
ครับเริ่มได้เลยครับอาจารย์กามล
โดยทั่วไปนะครับชาวราศีพฤษภโดยทั่วไปขึ้นไพ่ Strength นะครับไพ่ Strength แปลว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ คุณต้องเข้าไปดูแลเข้าไปจัดการเข้าไปควบคุมนะครับรวมถึงอาจจะแปลว่ามีผู้หญิงที่มี power เข้ามามีอิทธิพลในชีวิตนะครับช่วงนี้เป็นช่วงการโชว์ power โชว์ฝีมือโชว์ความสามารถนะครับเพราะนั้นช่วงนี้พลังงานจะล้นเหลือนะครับ เรื่องของการงานนะครับในช่วงนี้นะครับการงานมันจะไม่ค่อยได้อย่างดั่งใจเท่าไหร่นะครับแต่จริงๆแล้วนะครับมันก็ยังมีวิธีจะแก้ไขวิธีจะจัดการกับมันนะครับด้วยการทุ่มเทให้มากขึ้นนะครับเปิดใจให้กว้างมองหาช่องทางใหม่ๆมองหาโอกาสใหม่ๆที่จะทำนะครับบางคนอาจจะประสบความสำเร็จจากเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความปัญหาของคนอื่นนะครับทุกข์ใจของคนอื่นเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะมี เป็นคนเด่นเป็นคนสำคัญจากเรื่องที่คนอื่นเขาทำไม่ได้หรือเรื่องที่คนอื่นเขา คิดไม่ถึงก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับช่วงนี้เรื่องการงานนะครับช่วงนี้ก็ไม่ควรจะขยับขยายงานอะไรมากมายเกินไปนะครับ เรื่องการเงินนะครับช่วงนี้ขึ้นมาเป็นเด็กเหรียญนะครับเด็กเหรียญมันก็เป็นไพ่ที่บอกว่าเงินทองก็มีเข้ามาอยู่เรื่อยๆแหละครับแต่ว่าไม่ได้มากมายเกินควรอะไรนะครับสิ่งที่น่ากังวลก็คือเด็กเหรียญจะทำให้คุณจับจ่ายใช้สอยเงินทองมากมายเกินควรเพราะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องนี้นะครับรวมถึงอาจจะเสียเงินในเรื่องของเด็กนะครับเรื่องของผู้อายุน้อยนะครับเรื่องของลูกน้องบริวารนะครับเพราะนั้นก็ ดูแลเรื่องระบบการเงินการงานตัวเองให้ดีนะครับ เรื่องความรักบ้างนะครับชาวราศีพฤษภช่วงนี้นะครับเรื่องความรักนะครับมันอาจจะเป็นช่วงที่เรียกว่า กระดีกระดากับการที่ต้อง กับการเจอคนใหม่ๆนะครับแล้วก็เบื่อคนเก่า นะเป็นช่วงจังหวะของการถูกหลอกในเรื่องความรักได้ง่ายนะครับอย่ามองโลกในแง่ดีมากเกินไปเพราะช่วงจังหวะนี้คุณจะ เห็นแต่ด้านดีนะครับแล้วคุณจะเสียใจภายหลัง นะครับ ระวังการถูกหลอกลวงการ ถูกหลอกลวงนะครับหรือเขาอาจจะไม่หลอกลวงคุณก็ได้นะเพียงแต่ว่า มันถึงจุดของการเบื่อถึงการที่อยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วก็ต้องต่างคนต่างไป นะครับเพราะฉะนั้นถ้า จะคบกับใครก็ให้ระมัดระวังให้ดีถ้า อยู่ด้วยกันแล้วช่วงจังหวะนี้นะครับ มีปัญหาอะไรพูดให้คุยกันนะครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเรื่องลุกลามบานปลายนะครับ
หรือถ้า
เรื่องสุขภาพ
มี
ครับ
เดี๋ยวนะครับหรือถ้ามีคู่อยู่แล้วเราก็แก้เคล็ดด้วยการพาไป เที่ยวหรือหาอะไรทำใหม่ๆ
บันเทิง
หาความบันเทิงใหม่ๆที่ไม่ซ้ำซากนะครับ
ครับ ครับ
ใช่ไหม
หรืออาจจะอยู่ดูซีรีส์เกาหลีด้วยกัน นะครับก็ยังอาจจะพอได้นะครับ
ครับ
อ่ะครับ เรื่องของคำแนะนำนะครับในดวงนี้มันก็บอกว่า ช่วงนี้นะครับ
เดี๋ยว
ทุกสิ่งอะไรครับ
เดี๋ยวอาจารย์จะกังวลสุขภาพสุขภาพ
อ๋อสุขภาพนะครับ
<chuckles>
อ๋อสุขภาพของคุณนะครับช่วงนี้ก็สุขภาพแข็งแรงดีนะครับแล้วก็สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือการเอาแต่ใจตัวเองนะครับมันอาจจะมีปัญหากระทบกระทั่ง แล้วก็เรื่องของคำแนะนำ ในดวงบอกว่ามันอยู่ในจุดที่มันกระทบกระทั่งไม่ได้เลยนะครับมันพร้อมจะพังพร้อมจะแตกแยกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภระวังคำพูดระวังการแสดงออกนะครับคิดจะทำอะไรตัดสินใจอะไรขอให้รอบคอบมีสติให้มากๆนะครับแล้วมันจะผ่านปัญหาไปได้นะครับ
ครับก็
เพราะฉะนั้นก็เป็นห่วงชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงนี้ครับผม
ครับผ่านไป2ราศีนะครับราศีเมษกับราศีพฤษภ นะครับราศีพฤษภอาจจะดูเครียดๆนิดนึง